我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางมนฤดี แก้วอมร ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ ข้อมูลพื้นฐาน นางมนฤดี แก้วอมร เกิดวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2527 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาปฐมวัย บรรจุแต่งตั้งวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2555 อายุราชการ 8 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตะพวนสร้างแซง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต 2 ปฏิบัติงานพิเศษ เจ้าหน้าที่พัสดุ งานวิชาการระดับปฐมวัย ครูเวรประจำวันจันทร์ วันหยุดราชการ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผลการปฏิบัติงานด้านต่าง ๆ เพื่อขอรับการประเมิน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร มีวิเคราะห์หลักสูตร จุดประสงค์ สมรรถนะ หรือวิเคราะห์บริบท สภาพปัญหาและความต้องการของผู้เข้ารับการฝึกอบรม และพัฒนาจัดทำรายวิชา หรือหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ และสมรรถนะ หรือจัดทำเนื้อหาการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตร กิจกรรม หรือโครงการ มีประยุกต์หลักสูตร กิจกรรมหรือโครงการให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หรือหน่วยงานและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีร่วมประเมินผลการใช้หลักสูตร กิจกรรม หรือโครงการ และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตร กิจกรรม หรือโครงการมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีออกแบบหน่วยการเรียนรู้ หรือกิจกรรม หรือโครงการ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เหมาะสมกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาขาวิชา รายวิชา การเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือวิธีการอื่นอย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง 1.2.2 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ หรือกิจกรรม หรือโครงการที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงาน หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถปฏิบัติได้จริง 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การวัดผลและประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และสมรรถนะ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น
1.2.4 คุณภาพผู้เรียน
จำนวนผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนาไม่น้อยกว่า60%มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาหรือหน่วยงานกำหนด การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ มีคัดสรรและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี ทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีคัดสรรและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมและพัฒนา มีการประเมินตามสภาพจริง มีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนาโดยใช้วิธีการที่ถูกต้อง มีนำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนาไปใช้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารการจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีส่วนร่วมในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข มีการส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต และทักษะการทำงาน มีการส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา มีโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา หรือประจำรายวิชาหลักสูตร กิจกรรม หรือโครงการอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน มีการใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เข้ารับการฝึกอบรมและพัฒนา ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการ จำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด มีการพัฒนาตนเองตามแผน 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพไปใช้ในการฝึกอบรมและพัฒนา ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและเยี่ยมชมผลงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ